สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยดินแดนแห่งขนมแล้วก็ของฝากกันค่ะ เราอยู่กันที่ร้านของฝากใน Outlet นะทุกคน เดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้ในท้ายคลิปค่ะ ที่นี่เป็นร้านขนมที่มีขนมเยอะมากทุกคน ละลานตาไปหมดพร้อมที่จะล้มละลายเลยค่ะทุกคน ทุกคนช่วยเลือกหน่อยนะว่าวันนี้เราจะหยิบอะไรกลับบ้านดี อันแรกเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นทอฟฟี่ค่ะ แล้วก็เป็นพวกช็อกโกแลตแบบนี้เลย มีหลายรสชาติแล้วก็หลายขนาดมากๆเลย แต่ละชิ้นนะคะ ก็แบบดูเล็กกระทัดรัดจิ๋วน่ารักมาก โอ้ทุกคนแล้วเราก็เดินมาเจอสิ่งสิ่งนี้ค่ะ มันคืออะไรรู้ไหม มันคือลิปมันค่ะทุกคน มันเป็นลิปที่มีกลิ่นแบบขนมค่ะ เป็นรสชาติที่แบบเราชอบทั้งนั้นเลยอ่ะ แบบเมนทอสเป๊ปซี่ จูเปอร์จูบเฮอร์ชี่ค่ะทุกคน คือเป็นรสชาติแบบขนมอะทุกคนอยากได้ หยิบมาหลายอันเลยแหละ และต่อมาค่ะทุกคนก็จะเป็นโอริโอแล้วก็พวกแยมที่ปาดขนมปังนะคะ เดี๋ยวทุกคนช่วยดูหน่อยนะว่าจะเจอกับอะไรบ้างแล้วถ่ายมาเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นขนมแบบหลายอย่างมากค่ะ ใครอยากกินอันไหนนะคะ ก็พิมพ์มาเลยค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะเปิด pre-order ไปเลยค่ะ นี่คุกกี้เราชอบมาก อันนี้อร่อยมากค่ะ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตชิ้นๆนะคะ ชิ้นเล็กๆ คือแพ็กเกจสวยมาก ส่วนอันนี้ค่ะ ใครเคยกินบ้างนูเทลล่าบิสกิต อ้าว ชาไข่มุกทุกคน น่ากินมาก อันนี้จะเป็นโมจินะคะ ที่เป็นรสชาติชาเขียว <gasps> นมช็อกโกแลตทุกคน ยี่ห้อเนี้ย love เลย ส่วนตรงนี้นะทุกคน เป็นไฮไลท์เมื่อมาอิตาลีเลยค่ะ มันคือเส้นสปาเกตตี้ค่ะ เป็นแบบรูปทรงแปลกๆ แล้วก็สีแปลกๆนะคะ ทุกคน เราหยิบมาหลายชิ้นมาก เพราะว่าเป็นของฝากที่เป็นอันดับหนึ่งเมื่อมาอิตาลีเลยนะทุกคน อันเนี้ยทุกคนต้องหยิบห้ามพลาดเด็ดขาด สีสันแล้วก็เส้นมันเนี่ยคือน่าดึงดูดใจแล้วก็คงจะอร่อยน่าดูนะคะทุกคน เราหยิบเป็นที่เป็นรูปธงอิตาลีกลับมาค่ะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปทำอาหารให้ทุกคนได้ชมกันนะ นี่เลยจะเป็นอันนี้เลยทุกคนที่เราหยิบมา ส่วนอันนี้ค่ะทุกคนเป็น mac and cheese ใครเคยกินบ้าง อร่อยมากแล้วก็ดังมากๆด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นเยลลี่ลูกตานะทุกคนที่นี่ก็ขายดีเหมือนกับที่ไทยเลยแต่ราคาเนี่ยแรงกว่าที่ไทยเยอะมากค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนเยลลี่แล้วก็พวกขนมทอฟฟี่นะคะ ก็คือจะเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ถุงเอาไว้แจกเพื่อนได้เลยทุกคนคือแจกได้หลายคนมาก ถุงใหญ่แล้วก็ราคาเนี่ยก็ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ตรงนี้จะเป็นช็อกโกแลตค่ะทุกคน ช็อกโกแลตก็แบบแพ็กเกจน่ารักมาก มีแบบ2รสชาตินะคะ แบบนี้เลย อันนี้บราวนี่ทุกคน ฉันรักบราวนี่ค่ะทุกคน อุ๊ย อันนี้คืออะไร โดนัทน่ากินมากทุกคน เป็นจิ๋วๆอ่ะ ไปที่โซนต่อไปกันเลยทุกคน โซนนี้ก็จะเป็นพวกขนมซองนะคะ โดริโทสค่ะ พวกเลค่ะ พิงเกิลอะไรแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็มีพวกโซนอาหารเกาหลี มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มาม่าเผ็ดทุกคนมีด้วย แล้วก็มีหลายรสชาติมากทุกคน มีซอสโชยุมาม่าญี่ปุ่นมีหลายสิ่งอ่ะ ตรงนี้ก็น่ากินทั้งนั้นเลยทุกคน และอันนี้ค่ะทุกคนก็จะเป็นแบบโดนัทมีหลายสีหลายรสชาติค่ะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยไม่แน่ใจเยลลี่หรือเปล่าเอ่ยน่าจะเป็นเยลลี่นะคะ แพ็กเกจจิ้งเขาทำมาน่ารักมากทุกคนดูดีอ่ะ ดูสวยน่าหยิบมากๆค่ะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะ jelly bean ค่ะ เป็นลูกอมที่เป็นรสชาติต่างๆอ่ะทุกคนแต่เป็นรสชาติที่อร่อยนะอันเนี้ย <laughs> ตรงนี้เป็นมาการองค่ะทุกคนมีหลายสีหลายรสชาติมาก น่ากินสุดๆ <gasps> อันนี้เป็นของฝากได้ไหมเอ่ย หยิบกลับไทยไม่ได้นะคะทุกคนเป็นขนมที่มีขนาดใหญ่มาก หลังจากช้อปปิ้งกันพอหอมปากหอมคอนะคะ คลิปหน้าจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งกันที่ Outlet ค่ะ ไปซื้อรองเท้าไปซื้อของกันดีกว่าค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย